สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตนะคะให้พี่ๆน้องๆนะคะ แล้วก็เกษตรกรนะคะที่ติดตามนะคะ แล้วก็ดูอยู่นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ลูกอ๊อดบ้านนา Channel นะคะ ก็พามาดูนะคะ เอ่อ คือเอาดินนะคะมาใส่แล้วนะคะ ก็คือมีแนวคิดว่าจะขยายนะคะออกไปนะคะ ขยายบ่อออกไปอีกนะคะ ก็เลยเอาดินมาลงนะคะ ตรงนี้นะคะจะ ใช้นะคะดินประมาณห้ารถนะคะ ห้าคันรถนะคะ เทไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้กระจายนะคะ ก็กะกำลังกะ ระยะอยู่นะคะ ก็เป็นการขยายนะคะออกไปอีกนะคะ เพราะว่ามีความคิดว่าจะทำเนี่ยค่ะบ่อซีเมนต์นะคะ แบบนี้คือออกไปอีกนะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะ ก็เลยเอาดินมาใส่ก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้ารถนะคะ ก็เลยมาอัปเดตนะคะให้ ทุกท่านนะคะได้ชมกันนะคะ ก็จะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆเนาะนะคะ ส่วนดินนะคะก็จะเป็นดินลักษณะเป็นดินดินร่วนปนทรายนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะมีความ เอ่อไม่ ไอ้นี่เหนียวมากนะคะ ก็จะประมาณพอดีพอดีนะคะ แล้วก็จะเป็น ดินนะคะ เอ่อ แถวแถวบ้านนะคะ ก็สามารถที่จะดูแลรักษาแล้วก็คิดว่าน่าจะ ใช้งานได้นะคะ ตามปกตินะคะ เพราะว่าเราเอามาเป็นพื้นนะคะ ของบ่อซีเมนต์อีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้บ่อซีเมนต์มันอยู่ข้างบนสูงขึ้นไปอีกนะคะ ก็เลย เอามาเทไว้ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ เราจะให้ดูนะคะ ก็คือเราเอามาไว้นะคะ อีก อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้เราก็จะ ทำการนะคะ เอ่อ ขยายออกไปเหมือนกันนะคะ ที่มันจะติดกับ ข้างนี้นะคะ ก็จะขยับออกไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเทไปแล้ว สิบเจ็ด คันรถนะคะ ก็ยังไม่ได้ กระจาย เอ่อ หน้าดินออกนะคะ ก็เป็นลักษณะเดียวกันนะคะ เป็นดินร่วนปนทรายนะคะ ก็จะขยายนะคะออกมาฝั่งทาง ด้านนี้นะคะ ก็จะ เอ่อใช้ดินเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น เอ่อค่อนข้างที่จะเป็นบ่อนะคะ เวลาน้ำมาก็จะขังนิดนึงนะคะ เราก็เลยจะต้องถมเยอะนิดนึงนะคะ เพื่อให้การเลี้ยงนะคะของเรานะคะ เอ่อ ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เอ่อเพียงพอต่อความต้องการของตลาดนะคะ เราก็เลยจำเป็นจะต้องขยายออกนิดนึงนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ ไม่ได้ทำทีเดียว ไปเลยนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ มี มีน้อยก็ลงน้อยนะคะ ถ้ามีเยอะหน่อยก็ลง เยอะหน่อยนะคะ ก็ ก็จะดีนะคะ แต่ก็ทำตามกำลังนะคะ เอ่อ ความสามารถของเรานะคะ พี่น้องนะคะ เกษตรกรท่านไหนนะคะ ก็มีความสนใจนะคะ ก็ศึกษาเรียนรู้นะคะ ไปพร้อมๆกันนะคะ หากมีคำแนะนำอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้นะคะ แล้วก็ สอบถามนะคะ พูดคุยกันได้นะคะ เกษตรกรที่มีข้อสงสัยนะคะ ในการเลี้ยงกบหรือว่าในการดูแลรักษานะคะ พ่อแม่พันธุ์นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ เราจะก็จะเข้าไปตอบนะคะ แล้วก็มา เอ่อแชร์ประสบการณ์นะคะ ซึ่งกันและกันเนาะนะคะ เราจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ ว่าเลี้ยงเป็นยังไงบ้างนะคะ การดูแลรักษาเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็จะมีความรู้เพิ่มเติมนะคะ ในการแลกเปลี่ยนกันมากขึ้นนะคะ ส่วนเราขยายออกก็เพื่อที่จะ เอ่อสามารถที่จะเลี้ยงนะคะ ให้พอต่อความต้องการของตลาดนะคะ อย่างเช่นที่บอกไปนะคะ ก็คือ มันยัง ไม่เพียงพอนะคะ ก็เลยจะลงนะคะ เล็กๆน้อยๆไปก่อนนะคะ เอ่อสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะที่นะคะ เข้ามาดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อคุณที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะของเรานะคะ ก็จะลงไปเรื่อยๆนะคะ เป็นการคืบหน้านะคะเอ่อของฟาร์มเรานะคะ ว่าทำยังไงขยายยังไงนะคะ มีการเพาะเลี้ยงนะคะยังไงนะคะ ดูแลรักษายังไงนะคะ เหมือนที่บอกไปข้างต้นเนาะนะคะ หากท่านนะคะเอ่อ มีข้อสงสัยหรือค่าพิจารณานะคะ ก็ ใต้คลิปนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามานะคะ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกอ๊อดบ้านนา Channel นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ